บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงใครมีบัตรเก่ามีห้าข้อนี้มีคนได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาทดูก่อนพลาดเสียเงิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดสำหรับคนที่มีบัตรเก่านะฮะมีห้าข้อนี้ คุณนะครับ มีโอกาสที่จะได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาทเหมือนพี่ท่านนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่า พี่ท่านนี้เนี่ยก็คือทำตามที่ผมได้บอกนะครับแล้วได้เงิน สี่พันแปดร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ย มาดูกันว่าตัวคุณจะต้องทำให้เหมือนกันนะครับถึงจะได้เงินเหมือนกันซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า มีคนได้ สี่พันแปดร้อย เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะได้ สี่พันแปดร้อย เป๊ะนะคุณอาจจะได้มากกว่า สี่พันแปดร้อย หรืออาจจะได้น้อยกว่า สี่พันแปดร้อย ในสิ่งที่ผมได้ทำมาข้อมูลเนี่ยมีมากบางคนได้ถึง แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บางคนได้ ห้าพันห้าร้อย บางคนได้พัน พันกว่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับหลักสิบก็มีหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีหลักหมื่นก็ยังมีนะเป็นหมื่นกว่าๆนะ ก็ตรงนี้เนี่ยคือความจริงข่าวจริงที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เรามาเช็คพร้อมกันว่าคุณจะได้ไหมนะครับแล้วจะได้เท่าไหร่ นะครับซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยหลายท่านสงสัยว่ามันคือเงินอะไรที่อยู่ในบัตรเก่านะครับต้องบอกเลยว่ามันคือเงินที่คงค้างอยู่ในบัตรเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเงินในส่วนของโครงการพิเศษต่างๆที่เคยให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าหรือว่าเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟที่คุณสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเขาก็สมทบนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยมาให้แล้วสะสมเอาไว้แล้วไม่ได้รู้เลยคุณก็ไม่ได้ถอนออกมานะครับ ก็เลยสะสมไปเยอะมากๆหลายๆเดือนหลายๆเดือนหลายๆปีเข้าให้ก็เป็นเงินที่เยอะ โอเค มาดูกันก่อนนะครับพี่ท่านนี้นะครับที่ บอกว่าได้ สี่พันแปดร้อย ล่าสุดนะครับในคลิปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครมีบัตรเก่ามีห้าข้อนี้ได้เงินหลายพันนะคุณสามารถไปดูคอมเมนต์นี้ได้นะครับมีคอมเมนต์จริงๆนะครับแล้วก็สามารถไปดูได้ก็หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใครมีบัตรเก่ามีห้าข้อนี้ได้เงินหลายพันบาทนะครับพอพี่เขาดูแล้วแล้วเขาทำตามนะครับ ก็ไปกดเงินมาแล้วได้เงินเนี่ย สี่พันแปดร้อย บาทนะเขาก็ดีใจมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก็คือหลายๆคนเนี่ยเงินเข้าไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการที่คุณจะต้องมีครบห้าข้อนี้ที่ผมได้รวบรวมมาให้คุณแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือข่าวจริงนะครับสำหรับขอบคุณพี่พี่ท่านนี้ด้วยที่มาบอกนะครับ เรื่องดีๆนะครับว่าคุณได้มาเป็นที่เรียบร้อย หลายๆท่านนะครับฟังจะได้มีกำลังใจที่จะทำตามนะครับโอเคมาดูพร้อมกันเช็คไปพร้อมกันว่ามีห้าข้อนี้หรือเปล่า ข้อแรก คุณต้องเป็นคนที่เคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมก่อนนะครับ พูดง่ายๆเลยในบัตรใบเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแห่งรัฐในการใช้สิทธิ์เนี่ยคุณต้องเป็นคนที่เคยได้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่เคยได้บัตรเก่านะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าเนี่ย คุณจะไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้เลยเพราะว่า ถ้าคุณไม่เคยได้บัตรเก่ามันจะได้ได้ยังไงจริงไหมครับเพราะว่าเป็นเงินที่ได้อยู่ในบัตรเก่าเงินที่คงค้างในบัตรเก่ามันก็เข้าใจกันได้ง่ายนะครับ ก็อธิบายกันแบบนี้ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแค่ใบใหม่ใบเดียวนะครับคุณจะไม่ได้ละแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใบเก่าที่เคยใช้นะครับนะถ้าคุณมี คือเคยได้สิทธิ์มาก่อนก็แสดงว่ามีข้อที่หนึ่งครับ ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าบัตรเดิมโดยการตรวจสอบเงินค้างในบัตรแต่ต้องบอกตามตรงว่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับ การตรวจสอบเงินที่อยู่ในบัตรเนี่ย จะตรวจสอบได้เฉพาะบัตรใหม่ บัตรเก่านี้ระบบของการตรวจสอบเงินนะครับ ล่าสุดผมเข้าไปนะครับลองโทรไปตรวจสอบเนี่ย มันไม่มีแล้วนะครับระบบของบัตรใบเก่านะครับดังนั้นเนี่ยหลายท่านก็สงสัยเอาแล้วทีนี้จะรู้ได้ยังไงเหรอเราเรามีเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมันจะมีหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่มีเงินคือเคยเช็คแล้วนะครับว่ามีเงินเหลืออยู่ในบัตรไม่ว่าจะสี่อาจจะ สี่พันแปดร้อย พี่ท่านนี้หรืออาจจะมากกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นะครับ เคยเช็คแล้วแต่ไม่มีเวลาไปกดแล้วไม่ได้ไปกดสักทีนะครับ นะ ก็อันนี้คือการเช็คเคยเคยเช็คมาก่อนแล้วแต่ถ้ากรณีถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยเช็คมาก่อนเลยเพิ่งฟังเรื่องนี้รู้เรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ก็หน้าที่คือผมบอกว่าคุณต้องลุ้นอย่างเดียวนะลุ้นลุ้นในที่นี้คือไม่รู้ว่าจะมาเท่าไหร่แต่หน้าที่คือคุณต้องมีห้าข้อนี้ให้ได้นะถ้าคุณมีห้าข้อนี้ครบ คุณเตรียมรับเงินได้เลยนะโอเคนะแต่ว่า ผมก็สรุปให้คุณไม่ได้ครับว่าคุณจะได้กี่บาทนะครับตรงนี้เนี่ย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงินค้างที่อยู่ในบัตรไม่เหมือนกันก็จะทำให้แต่ละคนแตกต่างกันออกไปว่าจะได้เงินเท่าไหร่ นั่นเองครับอ่ะอันนี้ก็คือมีเงินค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีเงินค้างไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรถ้าคุณรู้ว่าคุณมีเงินค้างคุณก็จะได้แต่ถ้าไม่รู้ก็ให้มีห้าข้อนี้ไปก่อนนะครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยถ้าคุณมีบัตรใบเก่ามันต้องมีเงินค้างแต่ไม่รู้เท่าไหร่ก็ต้องลุ้นกันอันนี้คือข้อสอง ข้อสาม อยู่ในกลุ่มได้ทั้งบัตรเก่าและได้ทั้งบัตรใหม่นะครับตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้บัตรเก่าแต่คุณบอกว่าบัตรใหม่เนี่ยรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์คุณไม่ได้อ่าตรงนี้นี่พลาดนะครับจะต้องได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่นะครับหัวใจนะได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ ทั้งคู่ ตรงนี้สำคัญที่สุด การที่คุณได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าและได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรใหม่นะครับเป็น สิ่งที่ทาง คนที่ดูแลโครงการนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้มีการบอกเอาไว้นะครับกรมบัญชีกลางเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า คือเงินที่ตรงนี้เนี่ยที่หลายท่านบางคนอาจจะไม่ได้กดออกมานะครับในตอนที่มีบัตรเก่าแล้วบัตรเก่าหมดปิดการใช้งานไปนะครับซึ่งตรงนี้ เขาก็จะมีการโอนให้สำหรับคนที่ได้บัตรใหม่ ซึ่งการจะโอนเนี่ยก็จะต้องเป็นกลุ่มที่ได้บัตรใหม่ก็คือดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องได้ทั้งบัตรเก่าและทั้งบัตรใหม่ ได้ทั้งบัตรเก่าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วบัตรใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เพียงคุณได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ คุณก็จะได้เงินตรงนี้นะครับนี่คือข้อที่สาม โอเค ต่อไป ข้อที่สี่ คุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมรับเงินนะ ตรงนี้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำคัญมากที่สุดคือการสมมุติว่าคุณผ่านนะครับสามข้อมาถึงข้อนี้ถ้าข้อนี้คุณไม่ได้ทำนะครับคุณจะไม่ได้เงิน คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเนี่ยผมบอก อยู่เสมอๆนะครับเพราะว่าเป็นการรับเงินที่สำคัญของภาครัฐทุกอย่างเลยเพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ย เวลาภาครัฐเขาจะโอนให้คุณนะครับเขา เพราะว่าบัญชีประชาชนเนี่ยมีเยอะมากๆหลายล้านบัญชีใช่ไหมครับจะโอนให้ได้อย่างไรให้มันเร็วก็คือจะต้องดูนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนของคุณซึ่งการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคือการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนของคุณเป็นเลขบัญชีธนาคาร รัฐเนี่ยเขาก็จะดูเลขบัตรประชาชนของคุณแล้วสายทำการโอนเงินผ่านเลขบัตรประชาชนคุณให้คุณเลยมันก็จะทำให้คุณได้รับเงินในโครงการซึ่งเงินส่วนใหญ่ของรัฐเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าการจ่ายเงินในจำนวนเงินที่คนที่เยอะมากๆนะครับแล้วคนที่หลากหลายนะฮะ จะเช็คได้ก็คือแบบนี้ถ้าเช็คแล้วทุกอย่างคุณผ่านหมด มีเงินเหลือคุณผูกเข้าไปบัตรประชาชนเรียบร้อยเงินก็จะเข้าตามวันที่กำหนดนะครับ นี่ข้อที่สี่ แล้วก็ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดคือการติดตามและรู้วันโอนเงินนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยวันโอนเงินรอบโอนเงินเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะหน้าที่คือคุณก็ใช้คือทำทำตามผมไม่ครบอะครับทุกข้อนะหนึ่งถึงสี่ทำให้ครบ แล้วตรงนี้เนี่ย หน้าที่คุณคือก็เวลาคุณเปิดแอปธนาคารหรือเช็คบัญชีเนี่ยก็ไปปรับบัญชีปรับสมุดอยู่เสมอนะครับเงินก็จะโอนเข้านะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมสันนิษฐานนะครับเงินเนี่ยจะโอนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่งแต่ถ้าเกิดว่ามีวันที่กำหนดแบบชัดเจน มากกว่านี้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาฝากกันแต่บางคนก็ได้ทยอยได้กันไปแล้วนะครับบางคนก็ อันนี้เนี่ยก็ต้องดูกันไปว่าบางคนได้หรือไม่ได้ถ้าคุณได้หรือไม่ได้ก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะผมก็อยากจะฟังมุมมองจากทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ย ก็จะมีการกำหนดวันเป็นรอบๆไปเรื่อยๆตรงนี้เป็นเรื่องปกติครับโอเค อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นห้าข้อที่สำคัญมากๆนะ ที่มีพี่ท่านนี้ทำตามผมนะครับแล้วเขาได้ สี่พันแปดร้อย บาทก็คือมีห้าข้อนี้แหละเขาก็ได้รับเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณอาจจะได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้อย่างที่ผมบอก ข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้คือยืนยันคือแบบนี้ ไปดูคอมเมนต์นี้ได้ที่คลิปนั้นนะครับใครมีบัตรเก่ามีห้าข้อนี้ได้เงินหลายพันบาท ก็ข้อที่หนึ่งครับเคยได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า ข้อสองมีเงินค้างอยู่ในบัตรใบเก่า ข้อสาม อยู่ในกลุ่มที่ได้ทั้งบัตรเก่าและทั้งบัตรใหม่พูดง่ายๆคือคุณต้องได้มีบัตรเก่าและมีบัตรใหม่ถึงจะได้แล้วก็ ข้อสี่ เมื่อกี้บัตรเก่าบัตรใหม่บัตรเก่าก็คือใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการใช้สิทธิ์บัตรใหม่คือใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ข้อสี่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยเพื่อเตรียมรับเงิน ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะ ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไม่ใช่ผูกพร้อมเพย์กับเบอร์มือถือนะครับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนคือการเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนเป็นเลขบัญชีธนาคารโอเคนะครับข้อสี่แล้วก็ข้อห้าติดตามและรู้วันโอนเงินเพียงเท่านี้ครับคุณมีห้าข้อนี้ ผ่านครบทั้งหมดมีนะฮะคุณก็จะได้รับเงินซึ่งเงินอย่างที่ผมบอกอาจจะได้ถึง สี่พันแปดร้อย หรือมากกว่า สี่พันแปดร้อย อาจจะเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดพัน นะครับ หกพัน หมื่นกว่าหรืออาจจะน้อยกว่านั้นหรืออาจจะ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย สองพัน กว่า หนึ่งพัน กว่า หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ห้าสิบ แต่ละคนมีไม่เท่ากันนะตรงนี้ผมก็บอกทุกท่านนะครับไหนๆคุณก็มาดูแล้วคุณทำตามให้ผมครบอย่างนี้คุณก็จะเหมือนกับที่ผมได้บอกกับพี่ท่านนี้ไปนะครับแล้วเขาได้คุณก็จะได้เหมือนกันนะนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันถ้าคุณอยากจะรู้ในส่วนของคอมเมนต์ที่ผมได้เล่าให้ฟังว่ามัน คือผมเป็นจริงอยู่แล้วผมเอาความจริงมาเล่านะครับก็อยากดูก็ไปดูหลังวิดีโอนี้ได้นะใครมีห้าข้อนี้นะครับตรงนั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ